คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ก็ได้ไปยื่นเรื่องที่ปปช.อีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ คุณเรืองไกรนี่ก็ต้องถือว่าเป็นบุคคลที่คอยตรวจสอบ นักการเมืองโดยเฉพาะนะครับทั้งสสสวรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งทำให้นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งต้องกระเด็นตกเก้าอี้ไปแล้วนะครับ วันนี้คุณเรืองไกร ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ยื่นร้องไปที่ปปช.อีกเรื่องหนึ่งครับ คราวนี้ไปยื่นร้องนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร หรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ ในเรื่องที่เธอ ทำสัญลักษณ์มินิฮาร์ทขณะที่ ถ่ายรูปหน้าตึกไทยคู่ฟ้าขณะที่แต่งกายด้วยเครื่องแบบปกติขาวนะครับเครื่องแบบปกติขาวโดยทั่วไปก็จะแต่งกายในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานพิธี หรือเข้าเฝ้านะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมา ผมลองเข้าไปดูในเนื้อหาที่คุณเรืองไกรร้องแล้วก็รู้สึกน่าสนใจครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ หวาดเสียวทีเดียว ที่อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีได้เลยทีเดียวนะครับ ลองติดตามไปดูนะครับว่าเนื้อหาสาระที่คุณเรืองไกร เขาร้องไปที่ปปช.เนี่ยเขาร้องเรื่องอะไรครับเขาร้องว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปชวนคณะรัฐมนตรี ชูนิ้วทำมือมินิฮาร์ทอย่างเงี้ยนะครับขณะใส่ชุดปกติขาวเนี่ยเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่นะครับ คราวนี้มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยนะครับ ของสสสวเนี่ยก็ใช้อันเดียวกับอันนี้ครับมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ นะครับ ประเด็นข้อที่คุณเรืองไกรร้องเนี่ยนะครับ คือข้อที่17นะครับข้อที่17เขาร้องให้ปปช.ช่วยตรวจสอบว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย ดำเนินการขัดหรือว่าดำเนินการไม่เป็นไปตามมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่นะครับข้อ17บอกว่า ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งนะครับอันนี้คือข้อ17นอกนั้นก็ไปถึงข้อ21ด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องจริยธรรมทั่วไปในหมวด3นะฮะ ในข้อ21นี้บอกว่าปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถและยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้ และปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงนี้นะครับระเบียบแบบแผนของทางราชการเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติและความผาสุก ของประชาชนโดยรวม นอกจากนั้นก็ยังประกอบกับข้อ 27 วรรค 2นะครับข้อ 27 เรื่องการฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม นะฮะ ปรากฏว่า ข้อ 27 วรรค 2นี่บอกว่าการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติ ตามมาตรฐานทางจริยธรรมในหมวด 2 และหมวด 3 จะถือว่ามีลักษณะร้ายแรงหรือไม่ นะฮะให้พิจารณาถึงพฤติกรรมของการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติ เจตนาและความร้ายแรงของความเสียหายที่เกิดจากการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัตินั้น อันนี้ก็เอามาประกอบด้วยนี่คือมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับที่มาใช้กับสส สวและก็ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งรวมถึงนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีโดยทั่วไปด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็ คำร้องก็ยังบอกต่อไปนะครับว่าอยากให้ปปช.เนี่ยส่งศาลฎีกาพิพากษาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วรรค 1นะครับว่าดำเนินผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วรรค 1หรือไม่ และจะถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไปตามมาตรา 235 วรรค 4หรือไม่นะครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่คุณเรืองไกรเอาไปร้องนะครับ นอกจากนั้นนะฮะเรืองไกรได้บอกว่ากรณีที่นายกรัฐมนตรีทำสัญลักษณ์มินิฮาร์ทขณะที่แต่งชุดขาวเนี่ย นะครับ บอกว่าทำให้นึกถึงกรณีที่ปปช.ตรวจสอบนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์อดีตสสบัญชีรายชื่อ และอดีตหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเรื่องการไปดูภาพยนตร์ 4 Kings อาชีวะยุค 90 และเรื่องการไปชูนิ้วมือ 3 นิ้ว ซึ่ง เรื่องนั้นเนี่ยมีปปช.มีมติว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 17 ครับอันนี้คนเรืองไกรเขาบอกเขาไปเลยไปนึกถึงเรื่องนี้ รวมทั้ง กรณีสสดูฟุตบอลจากเว็บไซต์เถื่อน นะครับรวมทั้งสสไปดูภาพยนตร์กรณีของคุณมงคลกิจเนี่ยนะครับแล้วไปชู3นิ้วเนี่ย คุณเรืองไกรบอกว่าเมื่อเปรียบเทียบ กับกรณีของนางสาวแพทองธารชูนิ้วทำมินิฮาร์ททั้งสองมือ จึงควรมีการตรวจสอบให้เป็นไปตามมาตรฐานแบบเดียวกัน นะครับ คุณเรืองไกรก็เลยบอกว่าที่กรณียื่นกรณีของนางสาวแพทองธารเนี่ยมีประเด็นที่ควรตรวจสอบว่า มีการกระทำที่เข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 17 หรือข้อ 21 นะครับที่ผมบอกไปแล้วหรือไม่นะครับ คุณเรืองไกรยังให้รายละเอียดต่อไปนะครับเหมือนอย่างที่เราทราบจากข่าวสารเนี่ยนะครับว่า ทันทีที่ คุณแพทองธารเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีนะฮะ ได้ทำท่าสัญลักษณ์มินิฮาร์ทเนี่ย แล้วก็ชวนครม.ทำตาม ระหว่างการถ่ายภาพร่วมกันเนี่ยแต่หลังจากที่มีทีมงานทักนายกรัฐมนตรี ก็ยิ้มรับว่า ลืมไปว่าใส่ชุดขาว นะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็มีการยกมือทำท่ามินิฮาร์ทก่อนเอามือลงในเวลารวดเร็ว โดยมีรัฐมนตรีหลายคนทำตามนะครับ แต่ก็มีรัฐมนตรีหลายคนก็ไม่ได้ทำตามนะฮะ เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีแต่ละคนจึงเป็นบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์และสถานที่ดังกล่าว อีกทั้งเมื่อค้นหาจากเหตุการณ์และสถานที่นะครับค้นหาจากคลิป TikTok เนี่ยนะฮะก็จะพบพยานหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่ชัดเจนทั้งภาพและเสียงจำนวนมาก ซึ่งสาธารณชนและประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้โดยง่าย ต่างแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสรุปในคำร้องครั้งนี้จึงบอกว่า เพราะฉะนั้นการที่นางสาวแพทองธารซึ่งร่วมถ่ายรูปที่ทำเนียบรัฐบาลและเป็นผู้เชิญชวนให้คณะรัฐมนตรีร่วมทำท่ามินิฮาร์ทขณะใส่เครื่องแบบราชการชุดปกติขาวนั้นจึงเป็นเหตุอันควรให้ปปช.ตรวจสอบก่อนว่า ให้ปปช.ตรวจสอบก่อนนะครับว่าการกระทำดังกล่าวนะครับเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ส่งผลภาพลักษณ์ และกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือความศรัทธาของประชาชน ในการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ ในการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี และเป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตามมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 17 21 ประกอบข้อ 27 วรรค 2 หรือไม่ นะครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่มีประเด็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมการร้องเรื่องนี้ก็ อาจจะ หาข้อกฎหมายนะครับ หรือมาตรฐานอะไรที่จะเข้าเนี่ยไม่ใช่ง่าย แต่พอมีเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นมาเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยพูด ถึงเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมโดยเฉพาะใช้คำว่าวิญญูชนพึง เข้าใจได้ว่าสิ่งที่ทำนั้น ขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเมื่อเอ่ยถึงคำว่าวิญญูชนแล้วเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของศาลอย่างเดียวเลยนะครับว่า ประเด็นนี้ศาลจะมองว่า เป็นการขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ นะครับ ศาลบางท่านอาจจะมองว่าขัด ศาลบางท่านอาจจะมองว่าไม่ขัดก็ได้ แต่เบื้องต้นตอนนี้อยู่ที่ปปช.ก่อนครับ เพราะปปช.เป็นหน่วยงานที่รับเรื่อง และถ้าเห็นว่ามีมูลนะครับก็จะส่งต่อไปให้ที่ศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้คงใช้เวลาอีกพอสมควรแต่ต้องถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าหวาดเสียวมากครับ